อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันอาทิตย์ที่สี่นะครับธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มนะครับนี่ ไปด่างหินอ่อน ใช่ไหม นี่ดอกกำลังจะมาเลย นะครับ แล้วก็อันนี้สีของตอนะครับ บังโตไม่ตัดออกแล้วนะครับก็คือว่า เดี๋ยวให้มันขึ้นคู่กันบังโตคิดว่ามันจะสวยมาก รากสวยทรงสวยกระถางสองปี๊บครับ กระถางของปี๊บนะครับนี่ ท่านใดสนใจทักทายมาแล้วกันนี่ นี่ นี่เนี่ยอันนี้ต่างหากนะ นี่ต่างหาก ก็ขอแปดร้อยขอแปดร้อยขอค่าส่งร้อยหนึ่ง นะครับใครจะเอาไปใส่ให้ได้สี่ต้นก็สองพัน ขอค่าส่งสองร้อยนี่นะครับอันนี้มันยังไม่ได้ลงเลขเนี่ยแต่เป็นไม้ที่จัดทรงมาสวยๆเลย นะครับยังไม่ได้ลงเลขนะ ต้นนี้สวยมาก นะครับ อันนี้ก็สวยอันนี้เป็นสีขาว อันนี้ก็ยืนตะหง่านเลยเป็นชมพูผีเสื้อกับเป็นที่สีของตอ ถ้าถามบางโตว่าจะไปตัดแต่งใส่เสียบเพิ่มไหมไม่ไม่เพิ่มแล้วครับเพราะว่าอย่างนี้สวยนะครับพอเสียบเพิ่มแล้วมันก็มันก็แค่เสียบเพิ่มอ่ะนะครับแต่สีเดิมๆก็สวยเพราะว่าบางโตเห็นแล้วเพราะว่าพอไม้มันได้กินดีอยู่ดีกินปุ๋ยขี้ไก่กินอะไรดีแล้วไม้มันจะสวยมากแล้วมันก็มีมีสีที่เราต่อกิ่งใส่เข้าไปด้วยไง นะครับแล้วก็มีสีเดิมๆด้วยเนี่ยใครที่ที่จะให้มันตีพุ่มหนาๆก็เนี่ยพอดอกออกหมดรอบนี้ใช่ไหมเนี่ยก็ตัดทดเท่านี้นะครับตัดทดเลยตัดทดนี่เอาเอากิ่งนี้เป็นหลักเนี่ยเอากิ่งที่เสียบเป็นหลักเนี่ยก็ตัดทด แล้วไม้ก็จะเข้าพุ่ม ทีนี้ก็จะมีสองสีในต้นเดียวสวย นะครับอันนี้มีสามสีไงเนี่ย มีสีของตอด้วยมีด่างหินอ่อนด้วยแล้วก็มีสีที่ต่อกิ่งไว้ด้วยเนี่ย นะครับนะครับ อันนี้ก็อันนี้มีสองสีมีชมพูห่อซับนะครับอ่ะนี่นี่อีกสีหนึ่งมีสามสี มีชมพูห่อซับแล้วก็มีสีอันนี้นะครับแล้วก็มีสีของตอเนี่ยเนี่ยดอกกำลังมาแล้วนะครับไม้บางโตนี่ไม่ได้ให้ปุ๋ยเร่งดอกนะแต่ว่าเนี่ยพอตอนมันมันในปุ๋ยขี้ไก่อะนะครับ มันก็จะให้ดอกดีนะครับเนี่ยฝนตกยังไงพอฝนหยุดหน่อยอะไรหน่อยได้แดดหน่อยดอกก็มาเพราะฤดูนี้เป็นฤดูที่ชวนชมจะให้ดอกนะครับเราคอยดูนะบางโตก็ให้เห็นหลายเที่ยวแล้วแหละว่าสีของตอมันไม่ได้ขี้เหร่เลยแล้วมันจะใหญ่มากมันจะแดงสดสวยชมพูก็ชมพูเข้มเพราะว่าไม้บางโตเลี้ยงไปอ่ะก็อันนี้ก็ต้องพูดไม่ได้ยกยอตัวเองหรืออวยตัวเองนะเลี้ยงดีปุ๋ยดีให้ฮอร์โมนเร่งรากเลี้ยงตามสูตร ที่บางโต ทำไว้นะครับมันก็เป็นอะไรที่เราไม่ไม่ไม่เสียเปล่าไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเพราะว่าเราใช้ของถูก เราใช้ของถูกนะครับแต่เราเราเราใช้ตามระบบมันทำให้ไม้สมบูรณ์โดยธรรมชาตินะครับและการที่ไม้สมบูรณ์โดยธรรมชาตินี่มันก็จะทำให้ไม้เนี่ยอย่างเงี้ย ที่บางโตชอบพูดว่าสวยจริงสวยทนสวยนานมันสวยจริง นะมันไม่ได้สวยเฉพาะมีปุ๋ยคือพอปุ๋ยมันหมดแล้วมันก็ยังสวยอยู่เพราะมันกินของธรรมชาติไง และสวยทน นะครับแล้วก็สวยนานนะครับไม่ใช่พอปุ๋ยหมดอะไรหมดไม้จะโทรมจะเกรียนจะตายอย่างนั้นรากเลิกไม่เดินไม่ใช่ของบางตัวนี้ให้ฮอร์โมนเนี่ยอย่างเงี้ย ยังไงก็แล้วแต่ก็จะให้ฮอร์โมนเร่งรากให้ฮอร์โมนเร่งรากทุกสัปดาห์ไม้ใหญ่เนี่ยสัปดาห์ละครั้ง นะครับอ่ะ ตอญี่ปุ่นทรงสูงมีอีกสามต้นเด้อ นะครับมีอีกสามต้นเด้อ นะครับใครจะเอาทักมา เอาเท่าไหร่ดีล่ะ อ่ะขอ ขอแปดร้อยแล้วกันมาไม่ไม่ได้ไม่ได้ดิสี่สามสิบสอง ก็ทยอยเอาไปนะสามสามเก้าเนาะ อ่ะเอาเก้าร้อยมาเอาเก้าร้อยมาสามต้นลดไปเลยต้นละร้อยมาเอาเก้าร้อยพอนี่สามต้นนี้ ใครจะเอาส่งฟรีด้วยนะครับแล้วก็อันนี้ห้าต้นห้าร้อยค่าส่งหกสิบมีด่างสลัญญา ด่างสยามลอล่าแล้วก็ด่างหินอ่อนอยู่สามต้นนะครับมีมีห้าต้น ขอค่าส่งหกสิบเด้อ นะครับ ไม้กระถางสิบเอ็ดนิ้วก็ห้าต้นพัน สวยๆใหญ่ๆนะครับใช้ได้นะครับอ่ามาดูวันนี้ถอนไม้ให้ใครบ้างนะครับนี่ต้องต้องต้องมาดูของบางซอแร่นี่ นะครับ ที่ลูกค้าเห็นมันคือเท่านี้ใช่ไหมนี่เท่านี้จำได้ไหม นี่ <laughs> มีมดด้วยนี่มดมาทำรังตรงนี้นะครับนี่ นี่ที่เราที่เราเห็นกันคือมีเท่านี้ใช่ไหม นี่คือใต้ดินลงมาดูรากดูระบบรากนะครับนี่ดูระบบรากก่อนเลย เป็นยังไงนะครับ เนี่ย เนี่ยไม้เลี้ยงกระถางก้นลึกรากจะวิ่งลงอย่างนี้แล้วไม้จะโตเร็วนี่ดูระบบรากของมังโตนะครับนี่รากฝอยแตกเยอะ เนี่ยการให้ฮอร์โมนเร่งรากทุกสัปดาห์นะครับจำเป็นมากจำเป็นมากนะครับ ไม้เมื่อทำมาหากินเก่งไม้จะสวยสมบูรณ์โดยธรรมชาตินี่ ไม่ใช่ไม่ใช่สูงเป็นเมตรนะสูงเกินเมตรนะครับมีของบางซอแล้วนะครับรับไปแล้วเดี๋ยวคงจะส่งวันอังคารนะครับ พรุ่งนี้คงจะไม่ได้นะครับเพราะว่ารากมันแฉะเพราะไม้ใหญ่รากแฉะมากๆไม่ดีเพราะว่าไม้มันมีน้ำหนัก เพราะว่าพอแฉะแล้วมันจะอะไรนะมันจะแปะกับก้นกระถางแล้วเดี๋ยวกระถางเขาทะเอ้ยก้นกล่องเดี๋ยวกล่องเขาทะลุเดี๋ยวกล่องเขาทะลุเคยมีปัญหาไม้ใหญ่แล้วกล่องทะลุก็มีทางขนส่งเพราะว่าโทร โทรมาตำหนิเราว่าทำไมไม่เปาะไม่ทำไมไม้มันเอ่อต้นไม้มันแฉะอยู่ส่งไปทำให้กล่องเขาทะลุกล่องให้ขาดนะครับลูกค้าก็ตำหนิ นะครับก็ต้องรอหน่อยนี่มันแฉะอยู่เลย นะครับแฉะเพราะกระถางก้นลึกเนี่ยนะครับฝนตกหยุดตกไปแล้วสองสามวันเนี่ยไม่ใช่ว่าเครื่องปลูกมันจะแห้งนะไม่แห้งนะเพราะมันก้นลึกเนี่ยดูดิ นี่การให้ฮอร์โมนเร่งรากทุกสัปดาห์ครับ ไม้แตกดีนะครับไม้แตกดีเนี่ยบางตัวจะถอนไม้ตอนกลางคืนนะ เพราะว่าการถอนไม้ตอนกลางคืนไม้มันจะไม่ตกใจไปถึงไม้มันจะไม่ค่อยทิ้งใบทิ้งดอกเพราะว่าพอแสงหมดเนี่ยเขาจะนอนได้เวลาเขาเขาจะนอนเราถอนไปนี่เขาเหมือนเขาก็หลับอยู่ พรุ่งนี้เราไปวางผึ่งไว้ นะครับแล้วก็ส่งอย่างนี้นะครับไม้มันจะไม่ค่อยสะดุดเท่าไหร่แต่ถ้าถอนแดดร้อนๆเนี่ยเขาจะตกใจตกใจแล้วมันทิ้งใบทิ้งดอกนะครับอันนี้ก็เป็นไม่มีบอกในตำราเหมือนกันนะบางตัวใช้ความรู้สึกเอาเพราะบางตัวเคยถอนไม้ช่วงเช้า ไม้ก็ทิ้งใบทิ้งดอก ช่วงสายช่วงบ่ายก็ทิ้งใบทิ้งดอกแต่ถอนตอนกลางคืนเอ้ยไม้ไม่ค่อยทิ้งใบทิ้งดอกถึงเราจะเอาไปวางถุงลมไว้พรุ่งนี้มันก็ไม่เป็นนั้นน่ะเหมือนไม้ไม้เหมาเห็นป่ะสามต้นพันค่าส่งแล้วถอนเป็นสิบวันแล้วน่ะ ใบไม่ร่วงเลยใบยังเขียวอยู่เลยกิ่งก้านทรงใบยังอยู่เหมือนเดิมนะวางผึ่งลมไว้ น่ามีอีกสองชุดนะใครจะรับก็ทักทายมาแล้วกันนะครับเนี่ยเนี่ยไซส์เนี่ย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 สามต้นพันเนี่ยสามต้นพันค่าส่งสองร้อยของคุณมณิดาไปชุดหนึ่งแล้วเนาะมีสองชุดใครจะเอาก็ใหญ่ๆอ่านี่ของน้องอ่าของคุณน้องมณิดานะครับเนี่ย ก็มีตอญี่ปุ่นสองต้นนะครับเนี่ยนี่บางโตจะให้ดูเนี่ยเดี๋ยวบางโตเดี๋ยวจะหาว่าบางโตขี้โม้เนี่ยบางโตทำรากเนี่ยไม้กิ่งตอนจะเป็นอย่างนี้เนี่ยแล้วบางโตแผ่รากไว้อย่างนี้ นี่แผ่รากไว้เรียบร้อยอย่างนี้แล้วนะครับเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยแผ่รากไว้เรียบร้อยอย่างนี้แล้วนะครับนี่แผ่รากไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยในกระถางอ่ะ เนี่ยนี่เอาไปก็ต้องไปไปลงอย่างนี้เลยนะครับลงอย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวว่าพอพอรากมันใหญ่ก็ค่อยคัดรากเอาละกันนะครับมีของน้องมณิดาเหมือนกันของคุณน้องมณิดานะครับก็ชอบชวนชมเนี่ย เนี่ยยังมีอยู่นะครับเนี่ยหรือใครจะให้ส่งทั้งกระถางเนี่ยบางตัวทำรากไว้อย่างนั้นแล้วไม่ใช่ว่ารากน้อยๆราก ไม่ใช่ว่าขี้เหร่นะเนี่ยทำรากเรียบร้อยทุกอย่างเรียบร้อยนะครับแค่ว่า รอรากมันเต็มกระถางเพราะไม้ทำรากต้องใส่กระถางก้นลึกนะครับให้ไม้วิ่งให้รากวิ่งนะครับให้เย็นนะครับเนี่ยแล้วก็ฝังลึกฝังลงไปในดินเนี่ยเห็นไหม เนี่ยฝังแค่นี้เห็นไหมเนี่ยนี่เห็นเห็นเลยนี่ฝังลงไปในดินแค่นี้ นะครับที่จะเห็นก็คือเห็นแค่ตรงนี้ นะครับนี่มันอยู่ใต้ดินคือตั้งแต่ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมเห็นรอยไหมเห็นรอยถอนไหมเนี่ย เนี่ยตั้งแต่ตรงนี้เนี่ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยฝังลงไปในดินเลยในเครื่องปลูกเลยแค่นี้ นะครับไม่ได้ว่าไม่ได้ว่า ผิวๆนะเนี่ยคือฝังลงไปอย่างน้อยก็ต้องมีสองสามนิ้วนะครับฝังลงไปเนี่ย ฝังลงไปประมาณอยู่ตรงนี้เนี่ยรากจะวิ่งอยู่ตรงนี้เนี่ย นะครับ เนี่ยใครจะเอาส่งทั้งกระถางก็ขอค่าส่งกระถางละร้อยนะครับถอนส่งก็ขอค่าส่งหกสิบนะครับมีเจ็ดต้นเนี่ย นะครับก็ต้นละห้าร้อยค่าส่งหกสิบรับเจ็ดต้นนี้ขอสามพัน นะครับส่งให้ฟรีถอนต้นส่งนะถ้าหากส่งทั้งกระถางก็ขอกระถางละร้อยนะครับเนี่ยนะครับเนี่ยอันนี้เห็นเห็นเลยนี่แผ่รากไว้อย่างนี้แล้วนี่ครับนี่ แผ่รากเรียบร้อยนะครับแต่แต่ก็จัดเรียงแค่คร่าวๆไว้เพราะมันยังเล็กอยู่ไปยุ่งกับมันมากไม่ได้นะครับก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพอตอนรากใหญ่ก็ค่อยมาคัดรากกันอีกทีหนึ่งนะครับนี่แล้วก็ของน้องมณิดานี่นี่ไม้ไซส์กระถางหกนิ้วนี่ดู นี่คือไม้ไซส์กระถางหกนิ้วนะครับ แปดนิ้วชัดๆนี่อันนี้มีมาตรฐานอยู่ต้นนึง นี่คือไม้ไซส์กระถางหกนิ้วนะครับนี่ เนี่ยใครจะรับเนี่ย อะไรนะสิบต้นเจ็ดร้อยเนี่ยส่ง อี เอ็ม เอส ฟรี นะครับหรือ ห้าต้นสี่ร้อยส่ง อี เอ็ม เอส ฟรีนะครับส่งฟรีเลยนะครับก็ค่าสีค่าลายค่าแบบค่าดอกแหละนะครับเนี่ย นะครับก็จัดให้จัดให้แล้วก็อันนี้ของคุณสุชาดาเนี่ยไม้ปี๊บเป็นยังไงนี่ ไม้เลี้ยงกระถางก้นลึกนะครับเนี่ยรากจะวิ่งแบบนี้นะครับนี่รากจะเยอะวิ่งลงนะครับนี่ต้นใหญ่มากเอาไปขึ้นกระถางสองปี๊บได้เลยนะครับเอาไปขึ้นกระถางสองปี๊บได้เลยครับไม่ต้องไปขึ้นปี๊บขึ้นปี๊บก็เต็มติด นะครับขึ้นกระถางสองปี๊บเลยกระถางสิบแปดนิ้วอะนะครับขึ้นกระถางสิบแปดนิ้วเลย นะครับไม้จะโตไวนะครับเนี่ยนะครับนี่ไม้ไซส์ปี๊บเนี่ยใครจะเอามีอีกนะมีอีกหลายต้นเลยนะครับมีอีกหลายต้นเลยใหญ่อย่างเงี้ย เนี่ยต้นเดียวสี่ร้อยเองค่าส่งหกสิบสามต้น พันบาทค่าส่งหนึ่งร้อยนี่ใหญ่พลึมพล่ำพล่ำพลึมอันนี้ไม้กระถางจานมีต้นละสามร้อยส่งฟรี รับสิบต้น รับสิบต้นแถมหนึ่งต้นเนี่ยไม้ปี๊บเนี่ยเยอะ หนึ่งถึงสามสิบห้า ไปแล้ว สามหกเก้าไปแล้วเก้าต้นนะไปแล้วเก้านะครับก็มีอีกเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันนะครับเนี่ยไปแล้วเก้าเนาะ เนี่ย ไม้ใหญ่ๆนี่มันเห็นเนี่ยที่เห็นนี่คือขึ้นมาครึ่งต้นเอง ขึ้นมาครึ่งต้นเนี่ยดูดิดูก็รู้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ยแค่นี้เนี่ยขึ้นมาครึ่งเดียวเนี่ย ขึ้นมาแค่นี้นะครับเนี่ยที่เหลืออยู่ในดินหมดเลยนะครับเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยขึ้นมาแค่นี้ก็เห็นเห็นกันเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยคือเราจะเห็นแค่นี้แค่ครึ่งหนึ่งที่ครึ่งอยู่ในดิน โชว์มากไม่ได้มันร้อนเดี๋ยวทิ้งใบทิ้งดอกนะครับเนี่ย สมบูรณ์ไหมอ่ะเนี่ย อันนี้ให้ฮอร์โมนเร่งรากทุกสี่วัน ดูรากดิ ไม้กระถางก้นลึกมันดีตรงนี้แหละนะครับมันดีตรงนี้แหละ นะครับกระถางสิบเอ็ดนิ้ว ของ คุณสายฝนนะครับเนี่ย สามสิบใบสองร้อยนะครับสามสิบใบสองร้อย นะครับรวมค่าจัดส่งขนส่งที่เมกเพสนะ อ่านะครับแล้วก็มีกระถางหกนิ้วร้อยห้าสิบใบสามร้อย กระถางแปดนิ้วหมดนะครับมีหกนิ้วกับสิบเอ็ดนิ้วนะครับใครจะเอาก็ทักทายมานะครับหกนิ้วก็ร้อยห้าสิบใบสามร้อยรวมค่าจัดส่งขนส่งที่เมกเพสนะ สิบเอ็ดนิ้วก็สามสิบใบสองร้อยสี่อ่าหกสิบใบสี่ร้อยนะครับ หกสิบใบสี่ร้อยนะครับก็เป็นกระถางมือสองก็สภาพยังดีอยู่แหละเนี่ยประมาณนี้เลย บางใบใช้แค่ครั้งเดียวสองครั้งเองนะครับเนี่ย ก็วันนี้ทั้งหมดทั้งมวลก็มีแค่นี้เนี่ย ดู นะครับเนี่ย นี่มีต้นนี้ต้นหนึ่งเนี่ยยักษ์ซาอุไม้มันโตจริงๆพอถอนมาเนี่ยเห็นป่ะใครลูกค้าที่รับไม้ไปแล้วก็จะเห็น ในดินมีเยอะนะครับเนี่ยยักษ์ซาอุต้นนี้ก็ขอสี่พันเหมือนกัน โขดต้นเนี้ยใหญ่กว่าอันนู้น แต่ว่าความสูงอ่ะเตี้ยกว่าเพราะว่ายักษ์ซาอุมันจะเป็นไม้พุ่มออกข้างยักษ์บ้านวัดมันจะพุ่มขึ้นบน นะครับยักษ์ซาอุจะออกข้างซะเยอะนะครับนี่โขดใหญ่เต็ม นะครับไอ้ยักษ์บ้านวัดนี่โขดจะเล็กกว่าแต่ยักษ์ซาอุต้นนี้โขดจะใหญ่กว่าแต่ต้นจะกิ่งจะเตี้ยกว่าเพราะนั้นเองนะครับ นี่ก็เนี่ยหน้าวังหน้าวังนี่ก็จะเป็นไม้ยักษ์ชดช้อยกิ่งก้านทรงอะไรชดช้อยนะครับ ส่วนยักษ์บ้านวัดยักษ์ซาอุก็จะเป็นไม้อย่างเงี้ย มโหฬารอลังการงานสร้างใครวางหน้าบ้านนี่โอ้โหบลุมบลัมบลัมบลุมบลัมบะเหลือบะเหลือบะหลานะครับก็ยังมีอีกสองต้น <coughs> มีต้นนี้ขายสี่พันใช่ไหมแล้วก็มียักษ์ซาอุต้นเล็กลงมาหน่อย ย่อมลงมาหน่อยเนี่ย พาไปดู นะครับพาไปดูพาไปดู เนี่ยย่อมลงมาหน่อยเนี่ย เนี่ยเนี่ยสามพัน ก็ถูกลงกว่าเดิมพันหนึ่งเนี่ยสามพันอันนี้ก็สูงเมตรอะแหละสูงเมตรอะแหละความสูง นี่ยักษ์ซาอุต้นนี้ก็สูงเมตรเนี่ย สามพันค่าส่งสามร้อยนี่ยักษ์บ้านวัดอีกต้นนึงแต่อันนี้ทรงจะแบบ <laughs> ทรงเฉพาะกิจหน่อยมันโตชอบแบบนี้เนี่ยเห็นป่ะ เนี่ยนี่ขอสามพันค่าส่งสามร้อยนะครับแล้วก็ยักษ์ซาอุต้นนี้อันนี้ก็สามพันค่าส่งสามร้อยอันนี้ก็ใหญ่ แต่ว่าหน้าไม้มันมันมันยังไม่ได้แต่งมันเล็กไปหน่อยนะครับเนี่ยก็กิ่งก้านก็ยักษ์ซาอุก็เป็นประมาณนี้แหละนะครับอันนี้ก็สามพันค่าส่งสามร้อยใครจะเอาก็ทักมานะครับ ก็ลงเท่านี้แหละนะครับก็มีตามที่ลงไว้อ้อเดี๋ยวพาไปดูไอ้ไม้เหมาไม้เหมานั่นน่ะที่ต้นใหญ่ๆสวยๆก็มีอีกสองชุดแหละใครจะเอา มันขึ้นมาหลายวันแล้วแต่ว่าไม่มีไม่มีย่นไม่มีย่อนะ มันคือมันก็อยู่สงบสงบของมันเนี่ยแหละก็คือเนี่ยเห็นปะ ดูดิใบเบยไม่มีหลวงไม่ร่วงเนี่ย กิ่งก้านทรงเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยสามต้นพันค่าส่งหนึ่งร้อยเนี่ยโคตรจะใหญ่เลย เนี่ยใครจะเอานี่ให้ดอกด้วยนะ ความที่ไม้มันสมบูรณ์อ่ะนี่ ตอนถอนใหม่ๆไม่มีดอกนี่ดอกมาด้วยนะเนี่ยเพราะว่าตัวต้นอ่ะสมบูรณ์มากนะครับนี่ดอกมาด้วยนะดอกมาเลย ครับเนี่ยแทงทยอยแทงแล้วเนี่ยแทงดอกด้วยนะ ขนาดถอนมาเป็นสิบวันแล้วเนี่ยจะครึ่งเดือนแล้วเนี่ยเนี่ย เนี่ย ชุดละพันค่าส่งก็ชุดละร้อยเนี่ย เนี่ยชุดละพันค่าส่งชุดละร้อยเนี่ย ใหญ่สวยนะครับใครต้องการก็ทักไปเอาไปปลูกได้ตีเป็นไม้ดิบนะ ตีเป็นไม้ดิบนะครับนี่ก็เสียบติดหมดทุกกิ่งอันนี้ก็เสียบติดหมดทุกกิ่งนี่ก็เสียบติดหมดทุกกิ่งแต่มันมีต้นเนี่ยอันนี้เสียบไม่ติดอยู่สองกิ่ง อันนี้เสียบไม่ติดอยู่สองสามกิ่งเนี่ย แต่แต่บางตัวตีเป็นไม้ดิบหมดเลยนะครับเนี่ย เนี่ยพันเดียวค่าส่งหนึ่งร้อยพันเดียวค่าส่งหนึ่งร้อย แล้วดูเด็กเนี่ยบางโตบางโตพูดในเรื่องจริงเห็นไหมเนี่ยมันถอนขึ้นมาเนี่ยสิบห้าวันอ่ะตีสิบห้าวันเนี่ยดูดิ มีไหมอ่ะใบเหลืองทิ้งใบทิ้งดอกไหมไม่มีแทงดอกด้วย ความสมบูรณ์ของไม้อ่ะบางโตถึงกล้าพูดว่าไม้บางโตสมบูรณ์จริงสมบูรณ์มากด้วย นะครับแล้วก็เต็มร้อยด้วยนะครับเต็ม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ดีกว่า บนโลกนี้ไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะนั้นก็ตามนั้นเลยตามนั้นเลยนะครับเนี่ยไม้ใหญ่ๆสวยๆเยอะ เนี่ย เนี่ยดูรากสองปี๊บใหญ่ๆ นะครับก็ ท่านใดชอบก็ทักทายมานะครับ อันนี้ อันนี้ชื่อคุณนมสดนะครับเนี่ย มาสำรวจ เดินตามไปไหนเดินตาม อันนี้ชื่อคุณโอวัลติน นะครับ แล้วก็มีตัวไปไหนไม่รู้นะครับครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้จะสั่งต้นไม้ก็ตรงนี้นะครับเนี่ย นี่นี่ ไลน์ at Little Garden ไลน์ at Little Garden อยู่ข้างล่างนะครับ Facebook YouTube ก็อยู่ข้างบนเออ Facebook อยู่ข้างบน Facebook อยู่ข้างบนนะ ไลน์ at Little Garden สั่งได้เลย สั่งได้เลยนะครับแล้วมีต้นไม้สวยๆเยอะเนี่ยต้นที่แปด สวยไหมกระถางแปดสิบเต็ม นะครับรากเต็มขดลงขดเข้าเนี่ย สวยงามอลามตานะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ